It.
เทศกาลนานาชาติ ของนาซี เริ่มพูดอังกฤษเลย Action เราจะหาฟิล์มนี้ได้ยังไง ถ้าฟิล์มเนี่ย เราก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะเอาฟิล์ม 36 35 เมกแต่ soundtrack น่าจะต้องเอา กาวมาแปะก็ได้ น่าจะมีคนทำอยู่นะ35หรือว่าก็ หรือไม่ก็น่าทำไง ลองบนโต๊ะดิ จะเอาค้อนหรือว่าเอาค้อนหรือเปล่า เฮ้ย มาเซล ฉันมีลูกเปล่า มีลูกเหรอใช่ เป็นลูกน้องของเยอรมัน แต่ฉันว่านะก็มันก็ดี
ตอนนั้นก็เป็นข่าวนะคะข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะที่นครนายกคือเหมือนจะเคยไปเฝ้าศพถึง12 วันมีเพื่อนๆอีก2 คนตอนนั้นก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าผู้ชายคนที่ตายไปที่ทั้งหมดเนี่ยเฝ้าอยู่จะฟื้นคืนขึ้นมา
แล้วนอนเฝ้า12 วันนั่นน่ะ
ใช่
รอบที่แล้วก็ที่ผมสอนอ่ะ
เชื่อว่าจะมีพลังวิเศษมีปาฏิหาริย์ เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปอะค่ะก็คือร่างของผู้ตายที่เป็นผู้ชายเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นและมีลักษณะของการเอาปูนขาวโรยเอาไว้รอบๆอะค่ะ
อันนี้เป็นภาพเก่าเมื่อปี 62 ซึ่งขณะนั้น ไม่ได้ตัวเธอคนเดียว
ค่ะ
ดูเหมือนจะมีเจ้าของลัทธิอาจจะลัทธิความเชื่ออย่างนั้นไป
ใช่มีทั้งหมดรวมกันประมาณ คนนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีข้อความอะไรอย่างเงี้ยเขียนแปะอยู่
เมื่อปี 62 เราไม่ได้ เรามี ปี 4 ก็เคยทำไป เราไม่เคยใช้สมุนไพรเราไม่เคย มาเราก็สันนิษฐาน แต่อันนี้เนี่ยยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้จากมันแปลกที่มันเกิดกับคนคนเดียวครั้งหนึ่งเกิดกับคนกลุ่มหนึ่งที่ตัวเองไปทำงานอยู่ถูกไหม
ค่ะ
และครั้งนี้มาเกิดกับกลุ่มของตัวเอง ในส่วนของเพื่อนข้างห้องที่คุณถาวรบอกนะครับว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยไปบอกเจ้าของห้องเช่า
ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover?